สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณลูบิสิตาได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิปลงในกลุ่มอย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
ว่า
เดี๋ยวเปิดกล้องกว้าง
แม่ดาโกหกเราหรือว่ามันเป็นความจริงนะคะ
โอ้น้ำสุดยอดเลยตีเป็นน้ำใส
แก้มขุ่นเลยเหรอ
ไม่ไม่คุณเท่าไหร่
ไม่คุณก็โอนะนี่โอนะ
เพราะว่ามันกรองมาจาก
อยู่ในถังนี่นะ
มันกรองมาจากหินเอง
มันกรองมาจากชั้นหิน
ใช่อยู่ในถังนี่ เหลืองเพราะว่าเป็นตามสีสีถังเนาะ
เดี๋ยววันนี้เราจะวันนี้นะคลิปนี้เราจะมาทดลองนะบ่อน้ำนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง
เหลืองเพราะสีถัง
แม่ มาแม่
เอาบ่อน้ำวิเศษดีไหม
หือ
บ่อน้ำวิเศษ
บ่อน้ำวิเศษเราจะมาพิสูจน์กันนะ
คุณลูบิยังได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่า พวกแกนี่สร้างความงมงายไม่เลิกจริงๆ เป็นตุเป็นตะเชียวนะ ไอ้พวยขุดหลุมไว้ลงเสาไฟ ฝนตกน้ำขัง หาว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เฉยเลย มิหนำซ้ำตักมาอาบ มาล้างหน้าแปรงฟัน ทำครัว โอ้โหโสโครกได้ใจจริงๆ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของไอ้พวย ไม่แห้งตลอดปีมีไว้กินไว้ใช้ตลอดปี นางดุกพูดมาได้ หลุมเพิ่งขุดสองสามวันที่ผ่านมา พวกแกนี่มันลวงโลกจริงๆ จะยกให้เป็นหลุมขี้พระบิดาสงฆ์ใช่ไหม โถโถ ชีวิตพวกแกนี่ นอกจากจะขอทานลวงโลก ก็ยังเก่งอีก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า นั่นไงกำเนิดลัทธิพระบิดากกอกแล้ว สักอึกไหมจ๊ะ แค่เห็นก็คอแข็งแล้วจับ ลวงโลกอีกแล้ว รีบตักรีบตัก ตักเท่าไหร่ก็ไม่หมด Amazing จริงๆคอนเทนต์ขยะ สังเกตบ่อขี้นะ อยู่ในแอ่ง แล้วน้ำขี้ซึมไปในหลุมที่ตัก เอ้ย ขนลุก ทำไมไม่กินเยี่ยวพระบิดาพวยด้วยล่ะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วย ไปอยู่ที่ไหนก็ต้องกินน้ำส้วม เอฟ ซี ไอ้พวยนี่มันสมองต่ำกว่ามาตรฐานเยอะ ควายยังฉลาดกว่า ใกล้ล่ะ ใกล้ตั้งตัวเป็นพระบิดาองค์ใหม่ล่ะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความและก็รูปภาพที่ทางด้านของตาชาญได้เข้าไปที่สวนยางของนายเชพล โดย ได้ทำคลิปที่ว่าเสียสวนยาง ทางด้านของป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า หุหุทำไมแตนถึงขัดขวางไม่อยากให้ตาชาญเป็นคนจัดการดูแลสวนยาง ส่งย่าอาชิมากำกับใกล้ชิด ลองมองในภาพดีๆถ้าตาไปกำกับที่สวนยาง นอกจากจะได้เห็นสวนยางแล้วยังเห็นสวนรักในใจตา หวานใจเขาอยู่ตรงนั้น แตนถึงไม่อยากให้พ่อไปยุ่งในสวนยางกลัวพ่อกับแม่จะได้นั่งกินข้าวตำถั่วจิ้มแจ่วกัน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เป็นให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าส่วนพ่อก็แค่คนที่เป็นอยากจะรั้งไว้เป็นฝั่งของตัวเองก็แค่นั้น พ่อจะไปเป็นก็เอานั่นเอานี่มาล่อ พอติดกับก็ปล่อยตามมีตามเกิดอย่างเดิม รำคาญกับแก่นี้จริงไม่สงสารลูกหลานตันหากับ เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ขอให้ครอบครัวตัวเองอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีชีวิตที่สุขสบายส่วนคนอื่นมันไม่สนมันไม่แคร์ มีคนไปรับไปส่งลูกยามแดกก็มีขี้ข้ายกไปถึงหน้าคอมแล้วมันคิดถึงลูกคนอื่นไหม ไม่ ขนาดลูกช่างพงมันยังไม่เข้าบ้านของนางสาเลย ถ้าเป็นเราขอเลือกครอบครัวก่อน คงต้องให้พวกมันมีใครสักคนต้องล้มหายตายจาก บางทีอาจจะมีคนคิดได้ อีกเรื่อง ป้าทราบไหมคะที่บ่อที่มันขุดไว้ลงเสาไฟฝนตกน้ำขังในบ่อพวกขี้ข้าก็บอกเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์จะมีน้ำไว้ใช้ตลอดปีตลอดชาติเอาไปกินไปใช้ไปอาบได้ ทำไมมันทุเรศและสกปรกขนาดนี้ หลอกลวง เอฟ ซี ทำตัวจะเป็นพระบิดาเข้าไปทุกวัน แต่เห็นวันนี้มันยกเสาลงหลุมศักดิ์สิทธิ์นั้นแล้วนี่ ยกลงไปแล้ว ปิดหลุมศักดิ์สิทธิ์แล้ว นี่ถ้าไม่มีใครเปิดเผยพฤติกรรมลวงโลกของพวกมันคงมีคนที่ต้องเสียเงินกับคนพวกนี้อีกเยอะ หวังว่าป้านี้แหละที่จะประจานพวกมันให้คนได้รู้ได้ตาสว่างกันขึ้น ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า เช้านี้แตนออกมาสวนน้องสาวตัวเองที่มีคนถมความเห็นเกี่ยวกับปาริจิต พอใครมีความเห็นว่าปาริจิตให้คุณแก่คนเพียงกลุ่มเล็กๆรอบๆลานพญานาค ในเฉพาะกลุ่มคนที่อวยพลแตนเท่านั้น แตนก็เดือดว่าจิตใจคับแคบอยากรำก็มารำสิมาขอสิจะให้รำอีฉันว่าแตนคงลืมไปว่าตัวเองเคยสั่งคนรอบตัวสั่งน้องว่ายังไงไม่ให้น้องไปที่บ้านถ้าไปก็ห้ามคนถ่ายคลิปติดน้อง เพราะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีไม่ชอบไม่พอใจ มีการขู่ไว้คลิปไหนที่มีน้องติดมาจะบอยคอตแล้วแบบนี้จะว่าน้องผิดที่ไม่ไปขอรำรีบๆมาเอาไปซะไอ้ปุ่นปันอัปลักษณ์คนสร้างสร้างด้วยความมุ่งหวังกอบโกยผลประโยชน์คดในคองอในกระดูกไฟนรกในใจแตนนั่นแหละ มันฉายแสงออกมาในรอยตาของแตนและผัวจะมอดไหม้เพราะไฟในใจ เพราะไม่เพียงทำครอบครัวตัวเองพังไม่มีความเป็นครอบครัว แตนกับผัวยังทำครอบครัวคนอื่นพังเพราะความโลภอยากได้เงินจึงทิ้งลูกๆไว้ตามลำพังเมื่อคืนลูกแอนไม่สบาย คนพี่ต้องไปเคาะบ้านในเพื่อขอยาไปให้น้อง นี่แตนกับพลพยายามจะกวาดต้อนคนไปหวังเยี่ยมให้หมดเหลือแต่เด็กๆเกิดอะไรขึ้นมันจะคุ้มไหม ไม่เข้าใจตะกะของเธอเลยที่ดินพ่อกับแม่ก็เป็นคนให้ ต้นยางพ่อกับแม่ก็ปลูกให้ เมื่อพ่อกับแม่มอบให้แล้ว ตัวเองไม่สามารถที่จะดูแลได้ กลับให้คนอื่นตัด นางกลัวเงินบาทเงินสลึงตกใส่มือพ่อกับแม่งั้นหรือ กลัวพ่อจะให้พี่น้องตัดเพื่อแบ่งเงินหรือ กลัวพ่อจะได้ใกล้ชิดกับแม่ของตัวเองหรือ คำไหนที่เหมาะผู้หญิงคนนี้